มีหนังสืบสวนแนะนำไหม
เรื่อง เรื่อง แน่จำชื่อเรื่องไม่ได้ เรื่องอะไรวะ
เรื่องแน่จำชื่อเรื่องไม่ได้
หวัดดีมังกืน
เจอกันนานเลยนั่นแหละ
<laughs> เรื่องอะไรวะ
ตอนนี้เคยดู
ตอนนี้มันมีสี่ภาคอะนึกไม่ออก
อุตส่าห์โยนบัฟมาหมดแล้วมั้งเนี่ยอยู่ใน30 วิ
<laughs> ไม่เหลือ มังกรอยู่ไหนวะเนี่ย
ว้าย
เฮ้ย
ร้อน
หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้เน็ตเน็ตเน็ตลูกเน็ตใจเย็น
อุ้ยวินเผลอกดดูไปแล้ว อ๋อแล้วแบบ
เอ้า โดนอะไรตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่ตาย
งงโดนอะไรตายวะ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดน skill นี่
เดี๋ยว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 ทุกคนทุกคนทุกคนใจเย็นก่อน
น่าจะต้องเอาใหม่
อุ้ยชิบหาย ก็กดไม่ได้อะกดดีตื่นดีอย่าเพิ่งพ้นอย่าเพิ่งพ้น วินวินหลบหลบหลบวินหลบ
แล้ว กด
ตามไปตามนูรอด skill นี่วิ่งมาช่วย
มัน
นูโดดล่ออย่างเดียวกันโดดล่ออย่างเดียว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนวะ
เดินมา โดดล่ออย่างเดียว วินกด skill
เป็นกดไปแล้วเลย มันล้มอ่ะ
โอ้ย
เคลียร์ลูกน้อง
วินปั๊มเลือดวินปั๊มเลือด
นั่นแหละหยิบให้แล้ว เอ้ากำลังเดินไป
<laughs>
โอ๊ยมา ตั้งเดือน ตายยัง
โอ้ยโอ้ย
สามศพสามศพ
โอเค โอเค ตายตายตาย
เจ้ามอนที่ไม่มีน้ำใจ ได้อะไรมา skill อะไรก็ไม่รู้อะ
ได้เหรอนี่ไม่ได้ได้อะไม่ได้ได้
ได้ quick ได้ skill quick hand
รู้อ่านรู้ได้ไปแล้วไง
อ๋อ
อู้มันบอกว่า skill reload speed ว่ะ
โอเค
มัน reload เร็วจะจัดเลยอะ
โอเค <laughs> ได้
เฮ้ยเลือดมันร้อน
เสียง reload แม่งค้างใส่กระสุนไม่เลิก
เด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  เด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  ไปแล้วจะไปเอ็กซิส ยาฮู ไปละเด้อ
แนวแต่ว่าปืนพก snipe ทำปืนกลไฟเอาดีกว่า
เออ
โอ๊ยแต่ปืนกลไฟมันก็ใช้ skill heal ไม่ได้ดีกว่าเลย
ก็เปลี่ยน skill heal ไปอีกอันหนึ่งไง เปลี่ยน skill heal ไปอีกอันหนึ่งไง
มันต้อง ใช้ heal กับใช้ไอ้ skill hunter
อาจารย์อ่ะ
ปืนกลไฟมันถอด skill ไม่ได้
เออ ก็ skill heal ก็มีสองคนก็ได้
เฮ้ยหาวขนาดนี้นอนเปล่า
อืม
หาวขนาดนี้นอนเปล่า
ได้อยู่เล่นได้อยู่
ปิดเกมแล้ว
เล่นได้อยู่เดี๋ยวก็ไม่ได้เล่น
ปิดเกมแล้ว วิน
จ๋า
แล้ว
ปึ๊บ
เฮ้ย กดหินแล้วต้อง <laughs> ทำเสียงอะไรอะ
นี่เราต้องไปไหนต่อ
ขึ้นบนปะที่ไหนเนี่ยเอ้าเราไม่ได้ขึ้นบนเหรอ อ๋อมันอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอ เปลี่ยนตอนไหนวะ
ก็เราข้ามมาแล้วไงอยู่แบบก่อนหน้านี้
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วบอลกลับ
บอลจำไม่ได้เหรอตอน
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> แล้วพากันเฮ้ยเฮ้ยซะตกใจเลย
ลืมลืมลืม ลืม
เมื่อเพื่อนสองคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลืมว่าอยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับแล้ว
ทุกคนผมว้ามากเลยอ่ะ
แอบทะเลทราย เรากำลังจะกลับสู่ปัจจุบันแล้ว
เฮ้ยนี่มันใครอ่ะ
อุ้ย ตาย เฮ้ยทำไมเราตายอ่ะ
On the other hand,
ตายเหรอ
ตาย
your journey is not guaranteed.
มันได้ไง
The labyrinth holds all doors.
เฮ้ยตายได้
This is the maximum help I can provide at the moment.
น่าจะ ขึ้นมาแล้ว
All the
อ๋อไม่ได้ตายมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตายมาอะไรวะ
อะไรวะงง
มันวาร์ปอีกที่หนึ่งนะ
แล้วอันนี้กดอะไรอ่ะกด B เหรอ
อ่ะ
นิว นุไม่ได้เข้าแมปมา นุไม่ได้เข้าแมปมาแล้วมันติด cutscene เนี่ยมันเลยตาย
โอ้โหเวรกรรมไปกดหินช่วยเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ไปแล้วต้องไปไต่หินชุบนุก่อน
อหย่างวะตายเสย
อี อย่างว่าตายเสย
นึกว่านุเข้ามาแล้วไงมันติด
เอ้า
cutscene เลยตาย
ใช่ บักแตะให้ไปทีหนึ่ง
นอกจากจะบักแล้ว
สั่นไหวกึกกึก
เออ โอ้โหกระเด็นมาแบบ หนังไซไฟ <laughs> เออ เฮ้ยแต่เลือดดูดิเลือดลงนิดเดียวเองอะ ยิงใหม่ดูดิวินยิงใหม่ดิ
เลื่อนลง ยิงนัดละหนึ่งเอง
<laughs> พอเถอะพอใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ยิงแก้ขัด
<laughs> กระโดดไปได้ไหมกระโดดลงไป ต้องไปไหนก่อนนะลืม ต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนบอกว่าวะ
ทางตรงยัง
มันมีแมปให้ไปอีกละ
เยอะ
อันนี้แบบใหม่นะ
รอด้วย
อันนี้นะ
รอฉันด้วยกำลังขึ้นไป ข้างบน เดี๋ยวเล็งปืนมาเหมือนจะยิง
ไออีเนเมน รีอะไรก็ไม่รู้ว่าได้คีปเปอร์อะไรก็ไม่รู้อะ
เข้ามาสิเข้ามาสิยิง
<laughs> ใจเย็น เอ้ยมันมีให้กด E ด้วยอ่ะกด
อันนึง
E อะไรตามทางเนี่ยฮะ อ้าว
อีอะไรตามทาง
อ่านนี่อ่านไป
<laughs>
จริงๆถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องออกเราน่าจะ รู้ง่ายกว่าเดิมนะ
อ่านไม่ออกอ่านทำไมอ่ะ
เราน่าจะไขปริศนาง่ายกว่าเดิม
ใช่ใช่ใช่ เหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะที่มันให้เอาแท่งๆไปปักเสาอ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเวลา 5:54
แล้วก็มีคนไม่นอน
เป็นวันเสาร์ที่ 22 มกราคม อีกเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้นก็จะถึงวันที่ 23
The Great King!
<laughs> ง่วง
I did not expect you.
ฮะ
A second.
ง่วงนอนแต่ก็ติดเกม
You're sublime. What? <laughs> Sure. At least
ลองกดแบบที่ไม่ต้องกด
there is one.
ดูดิ
He is not one to give information willingly.
กดไม่ใช่กดอันแรกอะกดอันที่สองอะ
Of course, his name is.
บางทีมันอาจจะให้อะไรที่
No doubt he will be.
แตกต่างก็ได้
He rules from the citadel. The gate has, like all Akar. It is my joy then.
หรือเปล่า
มันไม่ให้มันจะคุยวน
Go well, Enlightened One.
เนี่ย
และแล้ว
เคยลองรอบมึงนะคุยวนไปวนมา
ไม่เป็นไร
ว้า
โอ้
ว
หินสีแดง ไม่ดีเลย
จะกลับไปอัพก่อนว่าเอาวินอ่ะ
อัพอะไรอีกอะ
วินเพิ่งอัพไม่ใช่หรอ
บวก5หมดยัง
ตัวห้าหมดแล้วอะ
วินเพิ่งอัพเหอะ
เดี๋ยวไปเลย
ไปเลย
ฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปอัพใหม่
ไม่นึกว่าบวก5ไม่หมด มันจะได้เปลี่ยน item drop สักที
เนี่ยมันมี skill อะไรมาก็ไม่รู้อะ คีปเปอร์คีปปิ้ง
เอ้ย สีม่วงๆแหวนปะนี่ฮัชชา มันก็คือสร้อย
ก็คือสร้อยเศร้า
สร้อย สร้อยอะไรอ่ะ อันนี้สร้อยเพิ่มความเสียหายจุดอ่อน
ส่วนไอ้สร้อย
30% การสังหารจุดอ่อนคืออะไรวะ จะเพิ่มความเสียหายทั้งหมด 10% เป็นเวลา 10 วิ ค่ะอ่าฮะอ่าฮะผมขืน <laughs> โอเค นั่นแหละเพิ่มความ
ฮะ
ฮะ
เสียหาย 30% คืออะไรวะ
ไม่ข่มขืน กินอะไรข่มขืน
อะไรอยู่ดีก็ข่มขืนข่มขืนใคร
<laughs> ขมขื่น
ข่มขืนเฉย
ขมขื่นอะไรเลยบอกว่าขมขื่น
อยู่ดีก็ข่มขืน
<laughs> ไปไปก่อนที่เราจะ <laughs> เบลอร์กันมากกว่านี้
เอ้าเดินเดินอยู่ก็ได้อะไรเนี่ย
ฮะ
โวโวอะไรก็รู้ skill stamina ลดช้าลง1% skill เต็มแล้วอ่ะ ต้องทำไงต่ออ่ะ
สรุป skill ทำอะไรได้นะ
skill วิธีลด damage แล้วก็ต้านทานธาตุที่ได้มานะ
ต้านทานธาตุ
ใช่ไม่ใช่หมายถึงสร้อยสร้อยสร้อย
อ๋อสร้อย
เพิ่มอะไร 30% ไม่รู้
จุดอ่อน ใน น่าจะยิงเข้าจุดอ่อนแล้วก็จะลดน่าจะเพิ่ม damage ให้
อ๋อ เรายิงเข้าเป้า
ได้ยินเสียงอะไรเอื้อกเอื้อกอ๋อหันเป็นแมวซดน้
มาเอื้อกเอื้อกอะไร เอื้อกเอื้อก
ำแมวซดน้ำ
สมน้ำ <laughs> ยิ่งกว่า ASMR นะฮะ เอื้อกเอื้อกเนี่ย
อืม จ้าเอ๋
<laughs> วินก็ไปยืนให้มันไหม้ไฟทำไมอ่ะ
ช่วยด้วย อะอะไรไม้ไฟ
นี่ไงไปยืนให้โดนเผาอ่ะดูดิแล้วดูเลือดตัวเองก็ลดไป
เราต้องโดนย่างปะ ดับไฟดับไฟ
ตีไอ้พวกนี้แล้วจะได้เงินมา
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหนอะใครอะ ไปนี่ไปไหนเนี่ย
ขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน
ขึ้นบน
วินกัน
ต้องเข้าวาร์ปนี้ก่อน
ตีหม้อแป๊บ
ทีม ทีม
ตีหม้อแล้วได้ตังค์ เฮ้ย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  โหเยอะเต็มไปหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดเลือดรถอ่ะต้องหาอะไรมาใส่
ติดเลือดลดใช้ผ้าพันแผล
หาพันแพ้ฉันอยู่ไหน
Speed reload มันก็ไม่ได้ reload เร็วอะไรขนาดนั้นนะ บอลอยู่ไหนเนี่ย
เพิ่มอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยไม่ได้เพิ่มเยอะหรอก
อืม
นี่บวกไปตั้ง10เลยนะ2 speed อะ เฮ้ยวินทำอะไรอะวินจ้องอะไรมาละ <laughs> วินจ้องอะไรอะ
เนี่ยผมเป็น reload speed quick hand
<laughs>
อุ้ยตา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 ย
ใช้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวตาย
ตายเพราะเพื่อนยิง
นั่นน่ะสินะ
เจอหินแล้วก็
แบบนี้เปลี่ยนป่าวะเหมือนเปลี่ยนเลย
อ๋อมันต้องไปหยิบไอ้นี่ก่อนบอลไอ้แท่งๆที่มันเอาไว้เสียบอะ
เฮ้ยแทงเที่ยวไว้เที่ยว
อยู่ในนี้เนี่ย
แท่งสีดำๆไม่ใช่มันหยิบมาจากข้างนอกจำได้ว่าหยิบมาจากข้างนอก
โน่
แต่เป็นข้างนอกที่มันเป็นไอ้แท่นบูชานะแหละแท่งอะไรล่ะแท่น
คิดดีไม่ได้เลย
<laughs> เฮ้ยผีหลอก
สควิดเกม
ต้องยิงไหมเนี่ย อ่ะไม่ต้องยิงเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเดอะคิวลูกบาศก์มรณะ
<laughs> ให้มันสแกนได้ไหม อุ้ยติดอะไรอ่ะ
เจฟิช
เดินออกมาเดินออกมา
เรามีลำแสงมรณะติดตัวด้วย
ทำไงวะ แล้วทำไงหาย
อ้าวทำไมมาที่นี่ก่อนอะบอลไม่ได้ไปอีกที่หนึ่งก่อนเหรอ
ไอ้แดงๆนี่เราทำไงฮะ
อ้าวบอลไม่เคยมาเหรอ ไม่ได้เคยมากับน้องแล้วเหรอ
ก็มาแล้วแบบนี้แต่ว่ามันเหมือนคนละที่ มันเหมือนคนละอย่าง
เอาแล้ว
ไม่แล้วไอ้แดงๆนี่มันแก้ไง
เลื่อนรถใหญ่เลยอะใช้ผ้าพันแผลไม่ได้ด้วย แก้พิษเหรอติดพิษเหรออหย่างวะแป๊บนึงดิ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้อะไรอะ ใช้อะไรอะ ใช้ไม่ได้
ขวดดำก็ไม่ใช่
แก้ไงวันนี้จะตาย
เออใช้ไม่ได้
ตายแล้ว
ใช้ไม่ได้อะ
มันต้องรีบไปหรือเปล่าแบบให้รีบวิ่งอ่ะ ผ่านไปเลย
ใช่เหรอแป๊บนึงนะ มันต้อง
เพราะวิลองหมดแล้วว่าแก้ไม่ได้
มันต้องมีให้ทำอะไรดิ
ทุบมาก็ไม่
อืม อันนี้อะไรอ่ะ อะไรวะ ไปวิ่ง เอาฮิวก่อนเลยแล้วกัน <laughs> โอเคไป
อยู่ไม่ได้แล้วต้องฮิวโอ้โหขนาดฮิวแล้วเลือดลดตุ๊บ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 เลย
มันต้อง <laughs> มันต้องมีอะไรแก้ดิ หา อันนี้อะไรอ่ะ
แก
อ๋อยิงมอนแล้วเลือดจะเพิ่ม
โอ้ย
เราต้องยิงมอนไปเรื่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้หนูเองอันนี้หนูเองทุกคน <laughs> ใจเย็นใจเย็น มันเป็นสีส้มๆแล้วดูยากมากเลย
ไปวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยวิ่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวิ่งคนละทางกัน วินไปไหน มอนไปไหน
เนี่ยวินอยู่ข้างล่าง นี่ไงได้เฮลวี่วอเตอร์ต้าอะไรก็ไม่รู้
ยิง อ้าวเวรกรรมยิงหมาตัวเอง <laughs>
ยิงจนหมดแล้วอะ นี่เหรอ สแกนอีกทีสิ นี่ไงมันบอกว่า checkpoint แล้วอะ
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยวินจะตาย
มีความเลือดมีความเลือด
หมดแล้วอะ
ต้องหลบ หลบไม่ได้นี่หว่า
โอ้โหวินสู้กับฮิวอะเลื่อนวินสู้กับฮิวอะ <laughs> หมดแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาไว้คราฟชัวร์เลย
ห้า
ห้า
อะไร
อะไรอะ
อะไรบวกห้า
ฮะ
อะไรบวกห้าวะเมื่อกี้
เฮ้ยได้ตัง
คือที่อะ
มีอะไรสอง
93
มีอะไรให้เปิดปะเนี่ย
เฮ้ยได้10 บาทโอนเข้าบัญชีมาเลย
10 บาทในเกมแล้วกัน
เติมมัน
<laughs>
เจ้า
ที่ผ่านเสียตังค์
เฮ้ยตัวอะไร
เอามา10 บาท
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วทำไมแมปมันไม่เปิดอ่ะ
ถูกแล้วแต่ไปทางไหนอะ นี่ไงนี่ไงทางนี้ ใช่ไหมยังมีอยู่ปะวะ เสียบตรงนี้เหรอ
แต่แมปไม่เปิด
เสียบดิเสียบดิ อยากเสียบ อยากเสียบ <laughs> ขอเสียบ
อ้าว หายไปแล้ว หายไปแล้ว
<laughs> อุ้ย
ต้องสู้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องสู้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใช่วะ อะไรวะ
รับบทโอ้ยรับบทเป็นบุรุษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนกระสุน
ล่ะ
เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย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 อะไรล่ะเนี่ย
รับบทเป็น ระยะไป ไม่ได้คิว
เฮ้ยได้ศิลามา
เออเก่งเกินปีนก็ไม่ขึ้นว้ายตกใจแมวนี่ขึ้นมาได้ไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวิ่งอะไร
มันขึ้นแบบตกใจ บางทีพวกแมวมันก็ขึ้นในที่ที่มันไม่ควรจะขึ้นตกใจเลย
ไม่เอาอีกเปล่า
งงอะมัน reset map อ่ะ
ชอบอารมณ์
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คืนนี้ไม่ต้องมาปลุกที่ห้องเลย ปลุกตีเลยนะ นี่แน่นี่แน่ สีฟ้าสีฟ้า
แล้วไงต่ออ่ะ
เราไปไหนกันนะไปต่อไปต่อไป
เราไปไหนอ่ะ แปลว่าเข้าไปในนี้ได้ปะ
เอาแล้วทำไม เปลี่ยนมาเป็นอัน
ฮะ ไปไหน
เอาแล้วมันเข้าไม่ได้เหรอ
ตรงนี้ไปหินวาร์ป
แล้วตรงนี้ไม่ใช่หินวาร์ปเหรอ
โอ้ยไม่ได้ โอ้
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ไปไหนอะ
ไปวาร์ปล่าสุดไง
ไปวาร์ปล่าสุด เราได้
วีได้ skill เรียกหมาเหมือนตู้เลยอ่ะ
ก็รูปหัวหมาก็ได้ skill เรียกหมาไง
เดี๋ยวจะกลับไปดูของก่อนที่ได้มันใช้ทำอะไร
แล้ววิลูกหัวแมวไม่ได้ skill เรียกแมวมา
ไม่ก็คงเอาไว้ craft แหละ
กลับไปดูก่อนว่าเราจะไปต่อแล้ว
ไปต่อเลยก็ได้
โอเคแตะเลย
แตะหิน
ทำไมเรารูปหินแล้วไม่ได้ skill เรียก
เออทำไมต้องแตะหินนะทำไมไม่ลูบหิน
เฮ้ย
<laughs>
เอาแล้วเริ่มรูปหินดีไม่ได้อีกแล้ว
แตะหินก็พองั้น